เอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลั่นอย่างแรงพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับผม บรรยากาศพี่น้อง โอ้ มาดู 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 มาวัดปลา มาวัดปลา แม่ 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 มานี่หน่อย มา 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 เร็ว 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 กำลังกัด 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 อื้อหือ ชิมาโน่ครับ ชิมาโน่ ชิมาโน่ อึ๊บ โอ้โห ตัวแรกเรา ตัวแรกเรา ดู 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 แม่ทราย ถ่ายบรรยากาศหน่อยแม่ ถ่ายบรรยากาศหน่อย
ดำมากตอนเนี้ยดำ
ตัวแรก ตัวแรกครับ ลองลั่นนะครับ อ่ะ พี่น้องเลย
ดำมาก
บรรยากาศ
หน้าดำค่ะตอนนี้
สำเริงพี่น้องเลย ที่สำเริงวันเนี้ย บรรยากาศดีมากๆ ครับผม วันนี้ตัวแรกเลยครับ วันนี้ตัวแรก เรามาแคมปิ้งกันที่
โอ้โห บอกตรง
โอ้ สวย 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 ไซส์สวยนะนี่
ไฟอยู่ไหนเอ่ย
ฮะ ไซส์สวยพี่น้องเลย ไซส์งามอยู่ อยู่ไกลนะ ลากไกลมากเลย เพราะว่าพ่อปล่อยนั่น ได้ ได้ ได้
อันนี้ชุดตกปลาเหรอคะเนี่ย
ปลาครับ อันนี้ชุดตกปลา
ชุดตกปลามาหล่อขนาดนี้เลยค่ะ
ใหญ่ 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 ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่
ถ่ายคนได้ปะ
เออ
ใส่ละ
ตัวแรก ตัวแรก ไปดิ ตัวแรก
เออ เนี่ยตักอ่ะ
โอ้โห ใหญ่ ไซส์ใหญ่
ไซส์ 3 โลครับ
แล้วตั้งขึ้นมา
โอ้โห
มาพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ค่อย ค่อยเบียดมา
พี่มาได้ไหมพี่
ค่อยเบียดมา
ดีดตาเมียเลย
ต้องมาดูว่าปลาอย่างพี่น้องเลย คืออะไรเนาะ มาดูตัวแม่ มาดูใกล้มา ใกล้ FC ดู อุ้ย เอ้า ปลาทู ปลาดี ปลาดี
ปลาทู
โอ้
ปลาทู
อุ้ย ปลาทู
ปลาทูค่ะ
ปลาทู โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปลาทูเลย
แน่นอนนะ
เดี๋ยว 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 โอ้ย ยี่สก ยี่สก
นึกมาไหม
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขึ้นเลย
ป้าตุ่มได้ปลาทู ป้าตุ่มได้ปลาทู
เอาขึ้นมา
โอ้โห ยี่สกปลาทู
แม่
ปลาทูพี่น้องเอ้ย
แน่นอนเหรอเจ้า
โอ้
เอามาจากไหน
แม่บุ๋ม
โอ้ มันลากสองตัวเลยนะ มันกินสองตัวเลยป้าตุ่มอ่ะ
ป๊าป๊า
เอายัง
แม่ป้าบุ๋มให้
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยี่สก ยี่สกใส่แว่นสองเลย ครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย กางเต็นท์ ได้ปลาทูเลย กางเต็นท์นะครับ ที่สำเริงพี่น้องเอ้ย ที่สำเริง บรรยากาศดีครับ มา น้องกัน บรรยากาศดีมาก ค่ำคืนนี้ครับ มาเจอกันครับผม นี่ก็ออกหมาย ที่บรรยากาศดีครับ รอบนอก เอาครับมา